ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็อยู่ในซีรีส์เบคอนน้อยผจญภัยนะหรือทดสอบสังคมนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับพี่ก็จะเอาผลระเบิดนะครับผมมาแกล้งคนเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบใช้ดาบฟาร์มอะไรเงี้ยถ้าพี่เจอนะเดี๋ยวพี่จะไปโยรุแกล้งเขานะครับผมวันนี้ก็มาป่นๆกวนๆนะแต่ตอนนี้นะครับผลปีศาจเกิดอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปตามหาผลปีศาจก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเจอผลอะไรนะครับชึบ ก็รู้สึกว่าผลปีศาจจะเกิดข้างหน้านะครับผมเกาะทรายเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าเป็นผลดีๆพี่ก็จะเอาไปแจกเนาะแต่ถ้าเป็นผลพวกระเบิดอะไรพวกนี้พี่ก็จะเอาไปโยนทิ้งน้ำเลยนะครับ เอ่อหกสิบหก น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นั่น ผลอะไรอะ ผลอะไรอะ เฮ้ยผลแมกมานะผู้ชมใช่ไหมครับ ผลอะไรอะผลเยี่ยวเหรอโอ้ฟอลคอนนะครับผมนี่ก็น่าจะแจกได้หรอมั้ง เกาะนี้ไม่มีคนนะครับ มีคนค่าหัวศูนย์อยู่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเกาะแรกให้เพื่อนกันดีกว่านะครับ ชุบ โอเคมาถึงแล้วนะครับชุบ อยู่ไหนอ่ะคนนี้เหรอ ใช่ไหม นี่นะครับคนนี้ค่าหัวศูนย์นะจะไปไหนเนี่ย <laughs> ดูท่าปีนซื้อเรือ เอาไหม กำลังดูเรืออยู่แน่เลยโยนให้เลยครับเรียบร้อยเอาไปแล้วนะครับผมผลฟาคอนนะครับ เออกระโดดกระโดดดีใจดีใจเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปตามหาคนฟาร์มกันดีกว่านะครับ ไปไปแกล้งเขาเอาระเบิดไปยิงเขานะครับ เหมือนจะเจอคนหนึ่งท่านผู้ชม ฟาร์มอยู่ปะ อุ๊ยโอ้โหมีเลนโกคุด้วยไปก่อนแล้ว <laughs> มีเลนโกคุด้วยนะครับ หลังจากที่เราตามหามานานนะครับท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็เจอคนนะครับ อุ๊ย คนนี้เนาะ ใช่คนที่มีเรนโกคูป่ะ น่าจะใช่นะครับ อุ้ย มีซุปเปอร์ด้วย โอ้ มีเรนโกคูอีกต่างหากนะครับผม ไปลองหยอกเขากันดีกว่านะครับ อุ้ย มีผลผลมืดเอาเวกด้วย เอา <laughs> เหมือนเขาจะปิด พี วี พี ไป ผมมีผลมืดเอาเวกด้วยนะครับ ตายแล้ว เขาเอาเราแน่ เอาไหม <laughs> คนนี้น่าจะโหดนะครับ ไม่ยุ่งดีกว่า ไม่ยุ่งดีกว่า อ๋อ เป็นทหารเรือด้วยกัน โอ้ จบเลยนะครับ คิดว่าเป็นโจรสลัด โอเค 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 อุ๊ย เจอคนแล้วท่านผู้ชม ใช้ผลแมกมาด้วยนะครับ ใช้ดาบฟาร์มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอ้ใช้ดาบฟาร์มด้วย เข้าทางเลยทีนี้ <laughs> เอ้า หายเฉย หายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ จะแกล้งสักหน่อยนะครับ อุตส่าห์หาคนมาตั้งนานนะครับ ดูเหมือนว่าที่เกาะสกายนะครับผมจะมีสองคนนะครับ ป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะหัวร้อนกับการแกล้งของเราหรือเปล่านะครับ อยู่ข้างบนเหรอ ไปข้างบนแล้วนะครับ เอ้า หนีเราไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นเจออยู่สองคนนะครับ เหลืออยู่คนเดียวละ อ๋อ ขึ้นมารับ quest คนนี้ใช้ผลควันฟาร์มนะครับผม <laughs> เอาอะ เหมือนจะเอาเรานะผู้ชม เอา <laughs> เอาเรา กระเด็นเอาแล้ว เอาเอา เอาแล้วถือสามดาบมาแล้ว ถือสามดาบมาแล้ว เอาแล้ว หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว ดูดูเขาเล็งเราอยู่ข้างบนนะครับ จะเอา จะเอาให้ได้เลย จะเอาให้ได้เลย คือแอบบนต้นไม้ก่อนนะครับ ถือถือดาบด้วยถือดาบด้วยนะครับ เอ้า กระเด็นไปไหนอะ กระเด็นเข้าข้างในนะครับ แอบอยู่ในเมฆแอบอยู่ในเมฆเนาะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยปวดกราม ลวง โอ้ยปวดปวดกราม เอาไหม ดูท่าเขาจะไม่สนเราแล้วนะครับ กระเด็น เอา เอาแล้ว อีกทีอีกทีเอา โอ้ยโอ้ยเล็งอย่างแม่นอะ เล็งอย่างแม่นอะ โอ้ยปวด เขาใช้ผลกวนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสุ่มผลให้เขากันดีกว่านะเราจะไม่แกล้งเขาละ ไม่แกล้งเขาแล้วนะครับก็เดี๋ยวสุ่มผลให้เสร็จแล้วก็จะมากดดาบให้ด้วยนะครับป่ะป่ะแกล้งแค่นี้นะครับพอแล้วนะครับ ขำจนปวดกรามหมดแล้วนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพี่จะสุ่มผลอะไรให้เพื่อนนะครับ จะได้ผลอะไรนะ มา ชึบ สามสองหนึ่ง ป้าบ <laughs> ผลหนามโอ้หนักเลยนะครับอันนี้ ผลนี้หนักเลยนะครับ โอ้จะมาสุ่มผลดีๆให้เขาสักหน่อยนะไปเดี๋ยวไปกดยูรู้ให้เขากันดีกว่านะครับตอนแรกว่าจะกดผลมาให้เอาไปด้วยดีกว่า เอาไปด้วยนะครับเอาไปง้อเอาไปง้อนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ โอเคครับมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวพี่จะหลอกเขานะว่าผลนี้คือผลโอเปะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่านะถ้าเขากินนะเดี๋ยวพี่จะกดผลแสงถาวรให้เขานะครับ <laughs> โอเปะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือเปล่านะฮะ <laughs> นิ่งไปแล้วอะ หายไปไหนละ มาไหม นิ่งไปแล้วอะ เอ้าล่วง <laughs> ล่วง นิ่งไปแล้วจะบอกนะว่าหนี อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีกดดาบให้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกเด้ออย่าเพิ่งออกเด้อ คนนี้นะ ชึบ หนึ่งพันสองร้อย Robux นะครับ โอเค เมื่อกี้เขาใช้สามดาบเลย <laughs> ไปบอสโดดขาวจะเกิดท่านผู้ชม บอสโดดขาวจะเกิดนะครับ นิ่งไปละ โอเคโอเคไปตีบอสโดดขาวกันดีกว่านะครับไม่มีใครตีด้วยนะครับ ตีคนเดียวเลยทีนี้เพลิน ชึบ โอ้ตี easy มาก ตีได้ easy มากครับ <laughs> บอสโดดขาวก็เด้งอย่างเดียวเลยครับ เอาจริงๆเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ อัดเข้ามุม เฮ้ยผลพามันอึดมากเลยอะ โอ้ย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  โอ้โห easy เลยอะ อื้อหือ เลือดแทบไม่ลด <laughs> โอเค ตายนะ โอ้โห แบบตี easy มากครับผม ไปดูคนนั้นกันดีกว่า โอเคท่านผู้ชมเหมือนเพื่อนคนเมื่อกี้จะออกไปแล้วนะครับ <laughs> แกล้งจนออกเลยอะโอเค ก็ถือว่าให้โยรุเป็นของขวัญการแกล้งแล้วกันนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเบคอนน้อยผจญภัยนะครับผมทดสอบสังคมเนาะก็แกล้งจนหัวร้อนนะครับจนไล่ฆ่าเราแล้วเราก็กดดาบโยรุให้เนาะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.